โอ๊ยไอ้บ้านี่
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
ก็ผู้ชายคนนั้นนะสิ สาดน้ำใส่ฉัน
เออต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า พอดีคุณลูกค้าท่านนั้นนะคะยังไม่ได้สั่งน้ำเลยนะคะ
เออไม่รู้แหละ แต่งตัวก็สกปรก ตัวก็เหม็น ให้เข้ามาในร้านนี้ได้ยังไง ฉันกินข้าวไม่ลงหรอก
เออฉันเข้าใจนะคะคุณลูกค้า แต่ว่าเขาก็เป็นลูกค้าของทางร้านเหมือนกัน
อะไรกัน ร้านเนี่ยไม่เรียกลูกค้าเลยเหรอ ปล่อยให้ขอทานเข้ามากินข้าวในร้านได้ยังไง ฉันขอเปลี่ยนโต๊ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งผู้จัดการร้านก่อน
เออรีบไปเลยนะ แกมองหน้าฉันทำไม แกมีปัญหาอะไร
ผมแค่อยากมานั่งกินข้าวที่ร้านนี้เองนะครับ
ตัวก็เหม็น อยากจะอ้วก <laughs> ให้ตายเถอะ ทำเป็นเอาเมนูมาดู อ่านออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้โง่เอ้ย
ขอโทษนะครับ ผมไม่ว่าหรอก ถ้าคุณจะว่าตัวผมสกปรกอ่ะ แต่นี่คุณ
ทำไม ทำไมฉันพูดความจริงแกรับไม่ได้เหรอ ตัวก็เหม็น แมลงวันจะตอมอยู่แล้ว ยังไม่เจียมตัวอีก สกปรกเอ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาย้ายโต๊ะให้ฉันเนี่ย นั่งใกล้ๆไอ้สกปรกนี่ จะอ้วก เฮ้ย มัวแต่ช้าๆเมื่อไหร่จะได้โต๊ะสักทีเนี่ย
คุณลูกค้าคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ล่าช้า พอดีฉันคุยกับผู้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้จัดการแจ้งมาว่า คุณลูกค้าสามารถย้ายโต๊ะไปโซน วี ไอ พี ได้ค่ะ
งั้นก็ไปเลยสิ
ผู้จัดการยังแจ้งมาอีกนะคะว่า สิ่งที่ลูกค้าพูดมันก็ถูกค่ะ เพราะลูกค้าทางร้านก็คงจะไม่พอใจ ถ้าเกิดว่า ได้นั่งกับ คนแบบนี้
งั้นก็ไปเลยสิ รออะไรอ่ะโต๊ะไหนเหรอ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้า ฉันหมายถึง คุณลูกค้าท่านนี้ค่ะ เพราะทางร้านคำนึงถึงลูกค้าท่านอื่น ก็เลยจัดโซน วี ไอ พี ให้ลูกค้าท่านนี้ค่ะ
แต่ฉันเป็นคนขอย้ายโต๊ะนะคะ
คุณคะ เพื่อเป็นการขอโทษจากทางร้าน ทางร้านได้จัดโซน วี ไอ พี ให้คุณเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะ
ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คุณทำอะไรของคุณคะ
คนที่จะไปอยู่โซน วี ไอ พี ก็คือฉัน ไม่ใช่ไอ้ขอทานคนนี้
คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ต้องทำให้มาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ในร้าน เดี๋ยวรบกวนตามฉันมาทางนี้เลยนะคะ
ไอ้ขอทานคนนี้ ไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารหรอก
ไม่นะครับ ผมมีเงินอยู่ครับ แต่เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมวางไว้บนโต๊ะนี่
คุณลูกค้าคะ อย่ากังวลไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณเอาเงินไป ขอคืนด้วยค่ะ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณ ฉันเนี่ยนะ จะเอาเงินไอ้ขอทานคนนี้ มันนั่นแหละ ไม่มีเงินจ่าย
อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ทางร้านของเรามีกล้องวงจรปิดค่ะ
คุณอย่ามาใส่อะไรฉันนะ
คุณคะ คุณจะคืนเงินเขาดีๆ หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจคะ นี่คุณ การที่คุณเงินเดือนเยอะกว่าคนอื่น แต่งตัวดีกว่าคนอื่น คุณจะมาเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เออ ฉันไม่กินแล้ว ร้านอาหารเหม็นๆเน่าๆแบบเนี้ยดูสิ แมลงวันก็บินเต็มไปหมดเลย แถมไม่พอ ให้ขอทานเข้ามาในร้านอีก
อย่าลืมไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ
เออ
หวังว่าจะไม่เห็นคุณร้านนี้อีก
ฉันจะไม่มาเหยียบร้านนี้เป็นครั้งที่สองเด็ดขาด
คุณคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเชิญที่โซน วี ไอ พี เลยนะคะ ตามฉันมาค่ะ
ตำรวจ
เดี๋ยว จะไปไหน กลับมาก่อน
คุณตำรวจคะ จับไปเลยค่ะ คนแบบเนี้ย ไม่รู้จักหลาบจำหรอกค่ะ ขืนปล่อยไว้นะคะ ก็จะไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
จะจับฉันทำไม ฉันทำอะไรผิด
หลักฐานทุกอย่างทางร้านได้ส่งให้ตำรวจละ เดี๋ยวเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพัก
ไม่นะคะ ไม่นะคะ อย่าจับฉันปล่อยฉันในห้องนี้